สวัสดีครับท่านผู้ฟังช่องเผยแผ่บารมี by โจ ภันธกานต์ สำหรับเรื่องเล่าวันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องถึง จิตสภาวะจิตอัศจรรย์ของคุณแม่จันทา เกี่ยวกับเรื่อง หนุ่มสาวคู่หนึ่งที่มาเจอเนื้อคู่กันนะครับ ชายหนุ่มคนหนึ่ง เขา อายุ 24 ปีตอนนั้นนะครับเขาได้หนีไปบวชอยู่ที่วัดป่าศรีอุดมวัฒนาราม อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี นะครับหนีไปบวชอยู่กับหลวงปู่ทวีสุจินโน ได้ประมาณสัก 4 เดือนนะครับไปอยู่ที่โน่น แล้วก็หลังจากนั้นคุณแม่ก็ ออกตามหาจนได้ไปพบ กับลูกชายของตนเอง แล้วก็เลยขอร้องให้ลูกชายเนี่ยได้ ลาสิกขาจาก เพศบรรพชิตมาเป็นเพศฆราวาส เพื่อมาดูใจคุณพ่อที่ป่วย ในโรคภัยต่างๆนะครับชายหนุ่มคนนั้นก็ไม่อยากจะสึก ก็เลยได้ ไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งของท่านของเขาก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม นะครับไปกราบหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมวัดป่าพิกุล คุณแม่ท่านก็ขอร้องให้พระรูปนั้นสึกให้ได้ หลวงพ่อสายทองท่านก็เมตตาสงสาร ก็เลยได้นิมนต์พระรูปนั้นให้สึก ลาสิกขาซะนะครับหลังจากนั้นชายหนุ่มคนนั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปก็คือการไปเขียนหนังสือเรื่องราวประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านต่างๆมากมาย ให้ผู้คนได้รู้จัก แล้วก็มีโอกาส ได้มาทำจัดงานวันเกิดให้กับคุณแม่จันทาฤกษ์ยามสมัยนั้นท่านยังเป็นฆราวาสนะครับปัจจุบันท่านเป็นแม่ชี จันทาฤกษ์ยามแล้วนะครับอยู่วัดป่า ภูริทัตตะ บ้านไร่พัฒนาตำบลดูกอึง อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งนั้นนะชายหนุ่มคนนั้นเขาได้ไปทำพิธีจัดงานวันเกิดให้คุณแม่จันทาฤกษ์ยามร่วมกับหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมเนี่ย เป็นปีที่3นะ ปีที่1ที่2ได้จัดมาแล้ว แล้วก็ปีนั้นเป็นปีที่3ในขณะที่คุณแม่ ทำพิธีสรงน้ำนะรดน้ำ จากคณะลูกศิษย์ต่างๆเพื่อ มุทิตาจิต แด่คุณแม่จันทาฤกษ์ยาม ปรากฏว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งนะหน้าตาสวย ผิวพรรณขาวสะอาดสะอ้านนะครับหน้าตาน่ารักสวย ยังกับดาราสาว ญี่ปุ่นนะครับจู่ๆเนี่ย ชายหนุ่มคนนั้นก็มองเห็นผู้หญิงคนนี้เขารู้สึกพึงพอใจแต่ไม่กล้าเข้าไปพูดคุยอะไรเพราะว่าตัวเองเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ซึ่งในวันนั้นมีพระเถระผู้ใหญ่มาก็มี หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมท่านก็อยู่พระอาจารย์บุญเดชญาณเตโชก็อยู่ปู่ฤาษีเกศแก้วก็อยู่ในเหตุการณ์อาจารย์คำสิงห์สุนิมโลก็อยู่ที่นู่นแล้วก็พระอีกหลายๆท่านแล้วก็ญาติโยมมาร่วมงานต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าผู้หญิงคนเนี้ย เขามีความทุกข์ร้อนในใจ อยากที่จะขอที่พึ่ง กับคุณแม่จันทาฤกษ์ยามเพราะว่าตอนนั้นเขามี การ นัดหมายกับชายหนุ่มอีกคนหนึ่งไว้ เพื่อว่า เขาจะต้องไปแต่งงานกับผู้ชายอีกคนหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้มีความชอบผู้ชายคนนั้น ในขณะนั้นแม่ทาเนี่ย นั่งรับแขกอยู่นั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยส่งน้ำ แสดงมุทิตาจิตอยู่ หญิงสาวคนนั้นนะชื่อไข่มุก คุณไข่มุกเนี่ย ก็เลยเข้าไปหาคุณแม่จันทาฤกษ์ยาม ก็เลยได้ไปกล่าว อธิษฐานจิต ในใจนะครับอธิษฐานจิตในใจ ขอให้หนูได้เจอเนื้อคู่ ชายหนุ่มรูปงามทั้งกายและใจ ขอให้ได้เจอเนื้อคู่ ปรากฏว่าชายหนุ่มคนนั้นก็มองดูผู้หญิงคนนี้แต่เห็นเหตุการณ์ระยะห่างกันไปสักประมาณ20กว่าเมตร30กว่าเมตรซึ่งก็ไม่รู้ว่า อธิษฐานอะไรแต่ก็มองผู้หญิงคนนี้ด้วยความ สนใจ นะครับเพราะผู้หญิงเขาหน้าตาดีหน้าตาน่ารัก ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะเขาอธิษฐานอะไรกับแม่ทานะจู่ๆก็มองเห็นว่ามีคุณแม่จันทาเนี่ยหยิบดอกบัวขึ้นมา2ดอก นะครับแล้วก็อธิษฐานไปบางอย่าง ที่ดอกบัวนั้น นะครับภายหลังเนี่ย แอดมินก็เลยได้ไปถามคุณแม่จันทาว่าอธิษฐาน ดอกบัวเนี่ยเพื่ออะไร ขณะที่แม่ทาอธิษฐานจิตให้เนี่ยแม่ทาก็กำหนดจิตว่าถ้าคนที่เห็นในนิมิตคือผู้หญิงคนนี้ชื่อไข่มุกกับผู้ชายอีกคนนึงเนี่ย ที่เป็นเจ้าภาพจัดงานวันเกิดให้แม่จันทาเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อคู่กันเนี่ยก็ขอให้เขาเนี่ย ได้ไปเจอแม่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากนั้นแม่ทาเนี่ยก็ยื่นดอกบัวให้กับผู้หญิงคนนี้ นะครับให้กับคุณไข่มุกปรากฏว่าคุณไข่มุกก็รับดอกบัวมา ไว้แล้วก็นำไว้ ไปบูชา ขณะนั้นชายหนุ่มคนนั้นน่ะ ตัดสินใจด้วยความ กล้าก็เลยเข้าไปขอเบอร์ผู้หญิงคนนี้นะขอเบอร์คุณไข่มุกปรากฏว่าคุณไข่มุกก็ไม่อยากจะให้นะครับเพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนอะไรต่างๆเนี่ย แต่ก็ด้วยความตื้อของผู้ชายเขาก็เลยไปขอเบอร์ก็เลยมีโอกาสได้รู้จักกันได้พูดได้คุยกันต่างๆ จนคบกันไปได้สักระยะหนึ่ง นะครับชายหนุ่มคนนี้กับคุณไข่มุกเนี่ยก็รู้จักกันได้รู้จักแล้วก็ ไปทำกิจกรรมร่วมกันไปเที่ยวไปทำบุญไปต่างๆเนี่ยด้วยกันระยะหนึ่ง ก็เลยมีโอกาสชายหนุ่มนี่ก็เลยชวน คุณไข่มุกเนี่ย ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด ไปที่บ้านหนองสไลซึ่งเป็นบ้านของคุณแม่จันทาฤกษ์ยาม บ้านหนองสไลตำบลดุกอึ่งอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด ปรากฏว่าประโยคแรกที่คุณแม่จันทาเนี่ย ทักคุณไข่มุกเนี่ย ใช่หนูไหมที่ขอดอกบัวกับแม่วันนั้น ในวันเกิดแม่ที่วัดป่าห้วยกลุ่มจังหวัดชัยภูมิ คุณไข่มุกก็ตอบว่าใช่จ้ะหนูเองค่ะที่ขอดอกบัว ผู้ชายคนนั้นก็เลยงงนะว่าเอ๊ะ เขาพูดอะไรกันเขาอธิษฐานอะไรกันสักอย่างหนึ่งก็เลยเกิดความสงสัยว่าทำไมเขา คุณไข่มุกตอบว่าใช่ค่ะหนูเองที่ขอดอกบัวกับคุณแม่ค่ะ แค่นั้นนะครับคุณแม่กับคุณไข่มุกก็คือเป็นอนุกัน หลังจากนั้นชายหนุ่มคนนั้นกับคุณไข่มุกก็เดินทางกลับ เดินกลับ ภูมิลำเนา ขณะ เดินทางกลับมาเนี่ยชายหนุ่มก็พยายามเที่ยวถามผู้หญิงคนนี้ว่าอธิษฐานอะไรกับคุณแม่จันทา ผู้หญิงก็ไม่ตอบ นะด้วยความเหนียมอายหรือด้วยความที่ไม่อยากจะให้ใครรู้ว่าตัวเองอธิษฐานอะไรไว้นะครับ ปรากฏว่า ชายหนุ่มคนนี้มีโอกาสมาหาคุณแม่จันทาอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยมาแอบถามคุณแม่จันทาว่าคุณไข่มุกเนี่ย อธิษฐานเรื่องอะไรครับคุณแม่ คุณแม่ก็เลยเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังว่าวันนั้นคุณไข่มุกเนี่ยมาขอดอกบัวกับแม่ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ได้เจอเนื้อคู่ ขอให้เจอเนื้อคู่ที่เป็นชายหนุ่มรูปงามทั้งกายและใจ แม่ก็เห็นว่านิมิตตรงนั้นมันเกิดขึ้น ก็คือชายหนุ่มเป็นชายหนุ่มคนนั้นเองที่เป็นเจ้าภาพจัดงานให้คุณแม่ แล้วก็คุณไข่มุกเนี่ยยืนคู่กันเป็นเนื้อคู่กัน นะครับซึ่งหลังจากนั้น ชายหนุ่มคนนี้ก็ไปถาม คุณไข่มุก คุณไข่มุกเองก็ไม่อยากจะตอบ แต่ก็ด้วยความที่โดน กระเซ้าตลอดเวลา จึงต้องเผยความจริงออกมาว่าที่ไปขอก็คือเรื่องขอเจอเนื้อคู่ เพราะว่ามีผู้ชายอีกคนหนึ่งจะมาสู่ขอแต่ไม่ได้ชอบผู้ชายคนนั้น <coughs> คุณไข่มุกเองก็ มีความเหนียมอายนะครับ ตามจริตของสุภาพสตรี นะครับก็ไม่อยากจะเผยความอธิษฐานให้กับใครได้รับรู้ ปรากฏว่าคุณไข่มุกเองเนี่ย ก็เข้าใจว่าผู้ชายคนเนี้ย ที่อธิษฐานเจอเนื้อคู่เนี่ย เป็นคนที่เขามีความพึงพอใจในระดับสูงที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมด้วยแต่คุณไข่มุกก็เข้าใจว่าผู้ชายคนเนี้ยเขาอยากจะบวชอีกครั้งหนึ่งกลับไปบวชในรอบที่สอง หลังจากนั้นก็ผู้ชายคนเนี้ยกับคุณไข่มุกก็มีโอกาสได้สนิทกันมากขึ้น ก็เลยได้มีโอกาส พาคุณไข่มุกผู้ชายคนนี้ก็เลยมีโอกาสพาคุณไข่มุกเนี่ยเข้าไปพบกับคุณแม่ของชายหนุ่ม ซึ่ง ช่วงนั้นคุณแม่ก็น่าจะคุณแม่ของชายหนุ่มนะป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูก นะครับก็มีอายุ เหลือ โท <coughs> ษครับ ก็มี ความเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับโรคมะเร็งเนี่ย ระยะหนึ่ง นะครับจนอาการหนักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย คุณไข่มุกก็ช่วยดูแล คุณแม่ของชายหนุ่มคนนั้นด้วยความตั้งใจแล้วก็ปฏิบัติดูแลอย่างดี จนคุณแม่ของชายหนุ่มเนี่ยเกิดความรักความชอบความพึงพอใจในคุณตัวไข่มุก จึงได้เอ่ยปากอยากได้มุกอยากได้คุณมุกเนี่ยมาเป็นลูกสะใภ้ แต่คุณมุกก็ติดตรงที่ว่าชายหนุ่มเนี่ยเขายังไม่ได้ชอบ คุณมุกสักเท่าไหร่ แต่คุณมุก เข้าใจว่าผู้ชายคนเนี้ย เขาอยากใช้ชีวิตอิสระแล้วก็อยากจะบวชอีกสักครั้งหนึ่งตลอดชีวิต แต่ด้วยความที่ สุขภาพร่างกายของคุณแม่ของชายหนุ่มเนี่ยป่วยหนักเข้าขั้นถึง ขั้นที่4นะครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะเสียชีวิต ด้วยความรักของลูกชายแล้วก็กลัวลูกชายจะไปบวช จึงได้ตัดสินใจลุก จากอาการที่ลุกไม่ได้เดินไม่ได้มาหลายวันเนี่ยตัดสินใจเนี่ย ไปเป็นเฒ่าแก่ ไปขอคุณไข่มุกกับพ่อแม่ของคุณไข่มุกที่อำเภอคอนสาร นะครับเพื่อ ให้มาเป็นคู่ครองให้กับลูกชายเพราะว่ากลัวว่าลูกชายจะหนีไปบวชอีก นะครับคุณแม่ก็เลย ต้องหาวิธีผูกมัดด้วยให้ลูกชายเนี่ย ไม่ให้ออกบวช หลังจากนั้นก็ พอขอคุณไข่มุกได้ประมาณสัก20วัน นะยังไม่ถึงวันแต่ง คุณแม่ของชายหนุ่มคนนั้นก็เสียชีวิตไป นะก็ได้เสียชีวิตไปอีกหลังจากที่ไปขอคุณไข่มุกให้กับ ลูกชายแล้วเนี่ย20วันก็ได้ เสียชีวิต นะครับก็ทำพิธีฌาปนกิจเสร็จเรียบร้อย อีก20วัน ก็ชายหนุ่มกับผู้หญิงคนนั้น ก็ได้แต่งงานกันตามที่ตกลงกันไว้ นะครับก็เลยเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ว่า ผู้หญิงคนนี้ คือคุณไข่มุกเนี่ยได้ตั้งจิตอธิษฐานกับคุณแม่จันทาฤกษ์ยาม ว่าขอเจอเนื้อคู่ แล้วก็คุณแม่จันทาก็เลยอธิษฐานให้หยิบดอกโดยการหยิบดอกบัวขึ้นมา เสี่ยงทายให้ว่าถ้าเป็นเนื้อคู่กันก็ขอให้ได้คนคนเนี้ยสองคนเนี้ยไปพร้อมกันไปเจอแม่ที่ร้อยเอ็ด แล้วหลังจากนั้นชายหนุ่มคนนี้กับหญิงสาวชื่อคุณไข่มุก ก็ได้แต่งงานกัน นะครับก็อยู่กินกันตามประสา สามีภรรยาสุขทุกข์ตามประสานะครับจนมี บุตร ด้วยกันหนึ่งคนนะครับเป็นลูกสาวน่ารักคนหนึ่ง ก็เป็นเรื่องราวที่อัศจรรย์นะครับว่าคุณแม่จันทาท่านรู้ได้ยังไงว่า คุณแม่จันทาท่านเสี่ยงทายให้นะครับว่าคนที่จะมาเจอเป็นเนื้อคู่กันเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ บังเอิญง่ายๆนะถ้าไม่มีบุพกรรมร่วมกันเนี่ยก็ไม่มีโอกาสมาเจอกันแต่ว่า คุณแม่จันทาท่านเป็นผู้อธิษฐานจิตให้คุณไข่มุกเนี่ยได้เจอเนื้อคู่ ให้สมจิต ตั้งใจที่ปรารถนา เพราะว่า ก่อนหน้านั้นจะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งมาสู่ขอแต่ว่าคุณไข่มุก กลัวจะขัดเขาไม่ได้ ไม่อยากจะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นจึงตั้งใจมาขอพรกับคุณแม่จันทา แล้วก็คุณแม่จันทาก็เสี่ยงทายให้ว่าถ้าเป็นเนื้อคู่กับผู้ชายคนที่เห็นในนิมิตเนี่ย ก็ขอให้ได้เจอกัน ก็ปรากฏว่า เหตุการณ์วันนั้นจนถึงวันนี้เขาก็ได้แต่งงานกันมาร่วม 22 ปีแล้วนะครับ แต่เหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยชีวิตของคนเราอาจจะมีความราบรื่นบ้าง สดชื่นสมหวังบ้างนะครับ สู้ชีวิตกันไป อันนี้ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่คุณแม่จันทาเนี่ยท่านได้ มีจิตเมตตาเสี่ยงทายดอกบัวให้ กับคุณไข่มุกจน ได้พบกับ คู่ครองแล้วก็เป็นสามีกัน มาตลอด 22 ปีนะครับ ใช้ชีวิตร่วมกันมา 22 ปี แต่ณวันนี้ถึงเวลานี้ คุณไข่มุก ก็ได้เหินห่างกับผู้ชายคนนี้ ไปตามกรรมของกาลเวลานะครับ ทุกชีวิตหนีไม่พ้นสัจธรรมการพลัดพรากจาก สิ่งของที่เรารัก สิ่งของที่เราพึงพอใจทุกอย่าง ไม่มีใครหลีกพ้นได้ จากกรรมตรงนี้ ความอัศจรรย์ของจิตแม่ทาเนี่ยมีมากมายหลายเรื่องนะครับที่ แอดมินเองเนี่ยมีโอกาสได้ สัมผัสกับคุณแม่จันทาจนได้มาเขียนเป็นเรื่องราวประวัติคุณแม่จันทาลงใน นิตยสารโลกทิพย์สมัยนั้นเขียนให้โลกทิพย์ แล้วก็ มีโอกาสมาทำหนังสือเป็น รูปเล่มให้คุณแม่จันทาใช้ชื่อว่าหนังสือโลกธรรมตอนนั้นนะครับแยกตัวออกมาจากโลกทิพย์ก็มาทำในแจกในกลุ่ม ตอนนั้นก็ไม่มีทุนนะครับในการทำหนังสือก็ เขียนหนังสือขึ้นมาประวัติคุณแม่จันทาฤกษ์ยามขึ้นมาก็แล้วก็มาถ่ายเอกสารแจกแล้วก็ขอค่าจัดพิมพ์คนละ100 บาท แลกกับค่าถ่ายเอกสารเย็บเล่มนะครับก็สะสมเงินมาก็จนมีเงินขึ้นมาส่วนหนึ่งก็ได้จัดทำรูปเล่มเป็นหนังสือ ชีวประวัติคุณแม่จันทาเนี่ยเผยแพร่ไปตาม สื่อตามร้านหนังสือต่างๆไม่ว่าจะเป็น C1 Book 9 in 7 Eleven เนี่ย ซึ่ง เป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดในช่วงนั้นนะครับ หนังสือชื่อว่าหนังสืออ่านก่อนตายก่อนจะเสียดายที่ไม่ได้อ่าน นะคือเป็นเรื่องราวที่ ชายหนุ่มคนนั้นเป็นผู้เขียนหนังสือให้กับคุณแม่จันทาฤกษ์ยามแล้วก็มีโอกาสได้พบกับผู้หญิงคือคุณไข่มุกเนี่ยก็ได้อธิษฐานจิตขอเจอเนื้อคู่ ขอให้เจอเนื้อคู่หนุ่มรูปงามทั้งกายและใจความอัศจรรย์ของจิตของแม่ทาเนี่ยมีมากมายถ้าจะเล่ากัน วันหนึ่งก็คงไม่จบ นะครับวันหนึ่งคงไม่จบไม่ง่าย ความที่แม่ทาท่านเป็นผู้เรียบง่ายมีจิตเมตตาสงเคราะห์ ชีวิตประจำวันของคุณแม่จันทาเนี่ย สมัยก่อน นะครับแอดมินเคยไปเขียนหนังสือให้ท่านเนี่ยต้องไปกินไปนอนอยู่ที่บ้านท่านเนี่ย ร่วมเดือนนะกินนอนอยู่กับคุณแม่จันทาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยทดสอบเลยแหละว่าคุณแม่เนี่ย อดหลับอดนอนได้จริงไหมซึ่งก่อนนั้นมีอาจารย์ท่านหนึ่งกับสองพี่น้องเนี่ยไปทดสอบคุณแม่จันทาเพราะว่าตอนนั้นคุณแม่จันทาเนี่ยเคยอดนอน3 เดือนเนี่ยไม่หลับไม่นอนทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยติดต่อกันอยู่3 ปี ครูคนนั้นก็ไม่เชื่อว่าคุณแม่จันทาจะอดหลับนอนได้ในการที่จะนั่งภาวนา ทำความเพียรเดินจงกรมเนี่ยตลอด3 เดือนโดยที่ไม่นอนเลยเนี่ยหลังไม่แตะพื้นเลยเนี่ยไม่หลับไม่นอนเนี่ยเป็นไปได้ไหม ก็เลยไปเฝ้าเวรยาม กับน้องชายสลับกันไปดูไปเฝ้าดูตลอดช่วง3 เดือน ปรากฏว่าไอ้คนที่ไปเฝ้าแอบหลับตลอดนอนหลับตลอดแต่คุณแม่จันทาก็ยังปฏิบัติหน้าที่ของท่านปกติจิตก็ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ในจิตตลอดเวลา พอตื่นเช้ามาก็หุงหาอาหารให้ครอบครัวให้ลูกให้หลาน ไปกินข้าวรับประทานอาหารเสร็จคุณแม่ก็เอาวัวเอาควายเนี่ยออกไปเลี้ยงตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามวิถีชีวิตของชาวชนบท นะครับ กลับมาอีกทีนึงก็คือตอนเย็นประมาณ5 โมงเย็นก็จะนำควายเข้าคอก วัวตอนนั้นน่าจะมีประมาณ2 ตัวควายประมาณ5 ตัวนะคุณแม่จันทาก็จะเลี้ยงอย่างเงี้ยทุกวันวิถีชีวิตของคุณแม่จะอยู่กับไร่กับนาถึงเวลาทำนาก็ทำนาปักก้ากับพุทโธ เดินไปก็พุทโธพุทโธพุทโธอยู่ทุกอิริยาบถนะครับนั่นคือคุณแม่ฝึกมาตั้งแต่อายุประมาณอายุ25 ปีก็ฝึกปฏิบัติภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธมาตลอด จนสภาวะจิตมันมีความเป็นทิพย์มากขึ้นแล้วก็มีการปฏิบัติที่เข้มข้นขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ด้วยธรรมอบรมจากพระเดชพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านมาสอนทางสมาธิให้กับคุณแม่จันทา ได้ฝึกฝนอบรมจิต จนสามารถพิจารณากายได้โดยละเอียดเห็นตับไตไส้พุงในจิตจิตเห็นตับไตไส้พุงในร่างกายของตัวเองเนี่ยโดยละเอียด ก็จึงได้มีการพิจารณาเผาธาตุขันธ์ร่างกายตัวเองจนเป็น ธาตุ ทั้งสี่ นะครับซึ่งเป็นความ อัศจรรย์ของจิตที่ท่านฝึกอย่างเข้มข้นจนสามารถพิจารณากายด้วยความแตกฉาน จิตผู้รู้เกิดความรู้เห็นอัศจรรย์ต่างๆมีโอกาสได้ไปเห็นนรกเห็นสวรรค์ นะครับรับรู้วาระจิตผู้อื่นได้ แสดงฤทธิ์บางอย่างได้นะครับ แล้วก็ เส้นเกศาของคุณแม่จันทาเนี่ยเป็นที่อัศจรรย์สำหรับผู้ที่ได้พบเห็นสมัยก่อนนะเวลาคุณแม่จับเส้นผมเนี่ยเวลามีใครมาขอเส้นผมท่านเนี่ยคุณแม่ผมขอเส้นผมหน่อยหนูขอเส้นผมหน่อยนะคะปรากฏว่าท่านเอามือจับไปบนศีรษะท่านเนี่ยก็จับกันมาเป็นก้อน วันนั้นมีพยานหลักฐานได้คณะคุณถากูลเกิดรัตน์ คณะคุณถากูลเกิดรัตน์จากกรุงเทพพาคณะมาประมาณสัก30ท่านมากราบเยี่ยมคุณแม่จันทาที่บ้านหนองสไล ปรากฏว่าคณะลูกศิษย์ คณะญาติธรรมของคุณถากูลเกิดรัตน์สัจธรรมทัวร์เนี่ย ก็อยากได้เส้นเกศาคุณแม่จันทาฤกษ์ยามไปบูชาก็ขอ นะก็ขอเส้นผมกับคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยก็เอามือจับไปที่เส้นผมท่านเนี่ยแล้วก็ยื่นให้ปรากฏว่าเส้นผมท่านเนี่ยจับกันเป็นก้อนออกมาเลย นะครับ พอจับเป็นก้อนคนนั้นเห็นก็อยากได้แม่ก็จับไปที่เส้นผมตัวเองอีกก็จับมา เหมือนกับเกาผมอะเกาเสร็จปุ๊บก็ยื่นให้ก็เป็นก้อนกลมๆเหมือนกับลูก ดินกระสุนน่ะนะครับดินเหนียวที่เขาเอามาปั้นเป็นกลมๆอย่างนั้นน่ะ คนแล้วคนเล่าขอคนนั้นก็ขอ เส้นผมคนนี้ก็ขอเส้นผมก็เป็นก้อนทุกคนได้ไป แอดมินเองตอนนั้นก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ก็เลยเกิดความวิตกกังวลว่าเอ้ยเกรงว่าคุณแม่จันทาเนี่ย หัวท่านจะล้านเราไม่เข้าใจสภาวะธรรมแต่งั้นเราก็หวังดีอ่ะกลัวว่าศีรษะคุณแม่จะล้านก็เลยเบรกทุกคนว่าไม่ให้ขอละพอละพอได้ไปเกือบ 20-30 คนก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ครับว่าเส้นผมคุณแม่เนี่ยพอ อันนี้ออกมาเนี่ยจับออกมาจากเส้นผมเนี่ย จากเส้นผมเหยียดตรงเนี่ย นะครับแต่ว่าพอท่านล้วงไปที่เส้นผมท่านจับมันเป็นก้อนออกมาได้อัศจรรย์มาก นะครับเป็นความอัศจรรย์ที่ว่าเส้นผมท่านเนี่ย ทำไมถึงจับกันเป็นก้อนได้ซึ่งครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่า เส้นผมของบุคคลที่จะ จับกันเป็นก้อนได้เนี่ยหรืออนาคตแปลเป็นพระธาตุเนี่ยด้วยจากสาเหตุหนึ่งเป็นอำนาจของฌานสมาบัติฌานสมาธิ หรือเป็นด้วยการพิจารณากายหรือว่าได้ระดับภูมิธรรม ขั้นพระอริยะเจ้าขั้นใดขั้นหนึ่งขึ้นไปแล้วถึงจะมีปรากฏการณ์ธาตุ ร่างกายเนี่ยเกิดเป็นธาตุ พระธาตุได้ นะครับนี่คือสิ่งที่คุณแม่จันทาเนี่ยท่านมีมาตั้งแต่เป็นฆราวาส เกิดความอัศจรรย์ในร่างกายของท่านตั้งแต่เป็นฆราวาส แล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่อยากจะเล่า ประสบการณ์ให้ฟัง ถ้าคุณชีพอภัยนอกคุณชีพอภัยนอกปัจจุบันนี้อยู่บ้านแก่งขาม ตำบลแก้งสนามนางอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานะจังหวัดนครราชสีมาทุกครั้งเนี่ยที่คุณชีพพี่ชีพอภัยนอกเนี่ยเดินทางไปหาคุณแม่จันทาทุกครั้งเนี่ย นะครับจากพื้นราบๆเรียบๆเนี่ยนะครับพรมแดงตอนนั้นคุณแม่อยู่บนบ้านจะมีพรมแดงวางไว้ บนพรมเนี่ย ทุกครั้งเนี่ย ก่อนที่คุณชีพจะขึ้นไปเนี่ยพื้นก็เป็นพื้นพรมธรรมดานะครับแต่พอคุณชีพขึ้นไปกราบคุณแม่จันทาท่านแหละครับพอก้มกราบลงปั๊บเนี่ย ปรากฏว่าจะมีเสียงดังป๊อกแป๊ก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 เกิดขึ้นมาเลย ไอเรา ก็สงสัยแอดมินก็อยู่ในเหตุการณ์อีกนะก็แปลกใจว่าป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กปรากฏว่า มันมีเม็ดกลมๆสีชมพูขาวนะครับท่านผู้ฟัง ชมพูขาวเนี่ย ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยวางอยู่บนพรมเสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วก็ปรากฏ ผุดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดอ่ะอัศจรรย์ต่อหน้าต่อตาเลย ต่อหน้าต่อตาแอดมินด้วยต่อหน้าต่อตาคุณแม่จันทาต่อหน้าต่อตาคุณ พี่ชีพด้วยต่อหน้าต่อตาพี่ตำรวจมานะด้วยและหลายคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ รู้เลยว่าเป็นพระธาตุหลวงปู่มั่นเสด็จมาก็ไปช่วยกันเก็บเนี่ยเก็บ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 เอาไปบูชา นะอันนี้คือเป็นความอัศจรรย์กับที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นคนเดียวของประเทศไทยที่ไปกราบคุณแม่จันทาแล้วเนี่ย จะมีปรากฏการณ์พระธาตุเสด็จแทบทุกครั้ง นะจะเป็นพื้นอะไรก็แล้วแต่นะที่คุณแม่นั่งรับแขกถ้าคุณชีพไปกราบคุณแม่จันทาปั๊บเนี่ยก็จะเกิดปรากฏการณ์พระธาตุเสด็จให้เห็น แอดมินก็เลยถามคุณแม่จันทาว่า ทำไมคนอื่นมากราบคุณแม่เยอะแยะทำไมไม่มีใครเห็นพระธาตุเสด็จต่อหน้าต่อตา ได้เหมือนคุณชีพ คุณแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเพราะว่าคุณชีพแกอธิษฐานแบบนี้มา พอมาถึงเนี่ยแกก็เลยได้ในสิ่งนี้ที่แกอธิษฐาน นะบางครั้งเองอ่ะแอดมินเนี่ยนะเห็นคุณชีพเนี่ยพอไปกับคุณชีพหลายครั้งหลายคราวบางทีอ่ะพระธาตุเสด็จต่อหน้าต่อตาดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเสด็จต่อหน้าต่อตาเนี่ยประมาณสัก40กว่าพระองค์นะ40กว่าองค์เนี่ยไอเราก็เก็บได้อยู่ประมาณสัก 4-5 องค์พอจะเก็บองค์ข้างหน้า นะจะไปเก็บองค์อยู่ข้างหน้าเนี่ยปรากฏว่าพอกำลังจะไปเก็บพระธาตุเนี่ยหายไปต่อหน้าต่อหายไปต่อหน้าต่อตาแล้วก็มือจะจับเนี่ยก็หายไปละไม่เห็นละขนาดเราเห็นทนโทษอยู่ตรงหน้าเนี่ยเราจะไปเก็บมันเก็บไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เลยรู้ว่ามันเป็นบารมีของคุณชีพบุญกุศลของคุณชีพที่เขา อธิษฐานไว้ว่าเขาอยากได้พระธาตุ นะครับอยากได้พระธาตุ เนี่ยเป็นเรื่องเล่าที่อัศจรรย์มากสำหรับแอดมินที่ได้เห็นกับตาตัวเอง นะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่เคยไปปฏิบัติธรรมกับคุณแม่ก็เห็นประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งวันนั้นไปปฏิบัติธรรมกับคณะคุณแม่จันทาเรื่องยามสมัยนั้นคุณแม่จันทาเนี่ยจะมีคณะลูกหลานของท่านที่เป็นคุณครู เยอะแยะนะประมาณ20กว่าท่านไปปฏิบัติธรรมเนื่องในงานวันเกิดของท่านพระอาจารย์บุญเดชญาณเตโช วัด ถ้ำแสงธรรม อำเภอบึงโขงหลงสมัยนั้นเป็นจังหวัดหนองคายปัจจุบันนี้ขึ้นกับจังหวัดบึงกาฬสมัยนั้นพอขึ้นไปปฏิบัติธรรมกันที่วัดถ้ำแสงธรรมนะต้องเดินขึ้นเขาภูลังกาไป ทุกคนก็ประมาณเกือบ30คนนะนั่งล้อมรอบคุณแม่เลยนะนั่งบนโขดหินล้อมรอบคุณแม่จันทา ก็ปรากฏว่า ในขณะที่ทุกคนนั่งภาวนากันอยู่เนี่ย ก็ได้ยินเสียงดังป๊อก ป๊อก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 ชนกันขึ้นมานะ แสงสว่างกันก็จะมีแค่เทียนท่านเองนะครับเป็นเทียนลายล้อม คณะผู้ปฏิบัติธรรม ปรากฏว่าเสียงดังป๊อกแป๊กดังปักปักปักขึ้นมา ปรากฏว่าพอทุกคนลืมตาขึ้นมาเนี่ย ปรากฏว่ามันมีพวกเหล็กไหลพวกลูกแก้วพวก พลอยพญานาคต่างๆเนี่ยประมาณสัก2อุ้งมือเนี่ย นะครับ เหล็กไหลถ้าจำไม่ผิดประมาณสัก2องค์2ชิ้นใหญ่แล้วก็ลูกแก้วพญานาคลูกแก้วกลมๆลูกแก้วเม็ดเล็กอย่างเงี้ย เกิดขึ้นมาต่อหน้าต่อตาปรากฏขึ้นอัศจรรย์ต่อหน้าต่อตา ก็เลยสอบถามคุณแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าที่นั่งภาวนาทุกคนมานั่งภาวนารวมจิตรวมพลังกันเนี่ย ภูมิเจ้าที่เขาก็อยากได้บุญด้วยเขาก็เลยอยากนำของมาร่วมทำบุญในวันเกิดของท่านพระอาจารย์บุญเดชในวันที่22 28 กุมภา ของทุกปี29 กุมภานะท่านเกิดวันที่29 กุมภา ก็ ท่านจะจัดงานทุกปีก็บอกว่าครั้งนั้นอ่ะคุณแม่จันทากับคณะไปนั่งภาวนาเนี่ยภูมิเจ้าที่เขาเลยเอาสิ่งของศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ มามอบให้ต่อหน้าต่อตาคณะลูกศิษย์ที่นั่งภาวนากันนะทุกคนก็นั่งเห็นเหตุการณ์ก็อัศจรรย์กันนะอัศจรรย์ใจว่าโอ้เกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์มาก เห็นต่อหน้าต่อตากันทุกคนนะทุกคนก็เลย รวมใจกันว่าของที่เราได้มาเนี่ยถ้าจะแบ่งให้คนคนนี้ก็คงจะไม่พอกัน ก็เลยตัดสินใจแอดมินก็เลยเป็นตัวตั้งตัวตีอีกว่าเอางี้แล้วกันว่าทุกคนถ้าจะแบ่งเนี่ยมันคงจะไม่พอกัน เราเอาไปร่วมถวายให้กับพระอาจารย์บุญเดชดีกว่าเพื่อที่ท่านจะเอาบรรจุไว้ที่ใต้ฐานพระพุทธรูป ซึ่งปัจจุบันเนี่ยวัตถุธาตุเหล่านั้นก็อยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปในถ้ำวัดถ้ำแสงธรรม ในปัจจุบัน นะครับอันนี้คือเรื่องเล่าที่แอดมินได้มีโอกาส สัมผัสกับคุณแม่จันทามาในระยะเวลาช่วงที่ ไปศึกษาหาข้อมูลไปกินไปนอนอยู่กับบ้านคุณแม่จันทาเนี่ย